แต่งหน้าไปทำงานกันทุกคน เลิศเลิศ มีเรื่องที่ทำงานมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว คือมีผู้สูงอายุคนหนึ่ง เขาไม่ใช่คนเยอรมัน คนที่ไหนไม่รู้อะเป็นคนแบบ ต่างชาติแต่ว่าพูดภาษาเยอรมันได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามาอยู่เยอรมันนานแค่ไหนแล้ว แต่คือเขาแบบปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือทุกอย่างตลอดเลยแบบว่า aggressive อะ แบบไม่อยากให้เราช่วยทำอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย แบบเข้าไปจะช่วยอะไรก็ไล่เราออกมานู่นนี่นั่น ไม่ใช่หมายถึงเราคนเดียวนะ ไล่ทุกคนออกมาแบบไม่อยาก ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากทำความสะอาด ไม่อยากให้เปลี่ยนผ้าปูเตียง ไม่อยาก ไม่อยากทุกอย่าง แล้วเขาก็อยู่ที่เรามาประมาณเท่าไหร่สองสามอาทิตย์ได้นะแล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวอ่ะกินน้อยอ่ะ แต่เราไม่เห็นเขาตอนแรกอ่ะไม่รู้ว่าเขาผอมแค่ไหน แล้วก็มีคืนหนึ่งเมื่อคืนก่อนเขาล้ม เราเข้าไปดูตามปกติใช่ป่ะแบบว่าทุก ทุกคืนก็ต้องเข้าไปดู แต่ละห้องแต่ละห้องอะไรเงี้ย แล้วเขาล้มเขาอยู่ที่พื้นใช่ไหมเราก็ไปช่วยเขาขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็บอกขอบคุณ แล้วก็แบบแบบดูเหมือนปรับตัวได้อะแล้ววันก่อนหน้านั้นเขาก็ออกไปกินข้าวข้างนอกแบบกับคนอื่นแบบเหมือนทำตัวปกติอะแบบดีขึ้นอะรู้สึกเหมือนว่าเขาปรับตัวได้มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็วันที่เขาล้มก็ ก็ล้มกับเราไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม แล้ว เวรเช้า ก็ล้มอีก แต่แต่ที่ล้มกับเราอะคือไม่ไม่ได้บาดเจ็บอะไร แค่แบบว่านอนอยู่กับพื้นอะไรเงี้ยไม่ได้มีเลือดองเลือดออกอะไรเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้มีเท่าไหร่ไม่มีไม่มีบาดเจ็บ อืม ก็ผ่านไปใช่ป่ะแล้วก็เวรเช้า เราตอนของเราตอนเวรดึกไปเจอตอนตีห้าแล้วเวรเช้าของวันนั้นอะก็ล้มอีก แต่ว่าตอนเวรเช้าอะหัวแตก หัวแตกด้วยก็เลยถูกส่งไปโรงพยาบาล แต่ว่าส่งไปโรงพยาบาลก็เย็บแผล แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจอะไร แป๊บเดียวก็ส่งกลับมาอีก พอส่งกลับมาอีกเรามาตอนเวรดึกใช่ป่ะล้มอีก ปกติอะถ้าเกิดเวลาคนล้มหลาย ๆ ครั้งอะ แบบในหนึ่งวันสองสามครั้งอะไรเงี้ยโดยมากก็จะต้องส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคือไปโรงพยาบาลมาแล้วเขาก็ส่งกลับมา ก็คือไม่ได้ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร แต่ว่ารอบสองที่ล้มกับเราอะเขาพูดใหญ่เลยเขาพูดแบบว่าจะเอาเงินเขามีเงินฝากมันจะมีแบบผู้สูงอายุเขาจะมีเงินฝากไว้ที่หัวหน้าใช่ป่ะแบบว่าเอาไว้ซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเขาบอกเขาจะเอาเงินเขามีเงินร้อยสี่สิบยูโรนะเขาจะเอาเงินนี่ก็ถามว่าเอามาทำอะไรเขาบอกว่าจะมาจ่ายค่าอาหารเราก็พยายามอธิบายว่าไม่ต้องจ่ายแล้วเธอคุณจ่ายหมดทุกอย่างแล้วคุณจ่ายเป็นรายเดือนไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวคุณได้อาหารอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังพูดเขาจะจ่ายค่าอาหารเขาจะจ่ายค่าอาหารอยู่อย่างนั้นนะเราก็ถามว่าหิวเหรอใช่หิว หิวค่ะ เราคิดว่าเขาอาจจะเป็นลมจากที่เราอะนะเราคิดคิดเอาเองว่าเป็นลมจากจากหิวเพราะว่าน้ำตาลแค่แปดสิบคิดว่าเขาหิวแบบหน้ามืดอะไรเงี้ย เราก็ไปเอาหาอะไรมาให้เขากินใช่ไหมเขาก็กิน ดูเหมือนเขาหิวอะและอีกวันหนึ่งอะ อีกวันที่ล้มใช่ไหมเราก็เข้าไปดูเขาสามสี่รอบเพราะว่าคือมันล้มหลายครั้งเรากลัวเขาจะล้มอีกไงนึกออกปะเราก็เข้าไปดูปกติอะแต่ละเวรเราจะเข้าไปดูแค่สามครั้งแต่ในคนนี้เราจะเข้าไปดูแบบ บ่อยหน่อยเพราะว่าเขามีความเสี่ยงใช่ไหมล่ะ เออก็ไม่มีอะไรเวลาก็ผ่านไปแล้วเวรเช้าก็จากที่เวรเช้าเขียนโน้ตโน้ตนะมื้อเช้าก็ปกติมื้อเที่ยงก็กินข้าวปกติแล้วประมาณเที่ยงครึ่งไปเจอแบบ ขิดไปแล้ว ไวมากแล้วตกใจไม่คิดว่าจะไวขนาดนั้นเพราะว่าตอนที่อยู่เวรเรายังแบบว่า กินข้าวได้ร้องจะกินข้าวหิวข้าวอะไรเงี้ยได้อะ ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้น แล้วพอขิดใช่ป่ะ แบบไปเจอไม่มีสัญญาณชีพแล้วอะก็โทรหารถฉุกเฉิน รถฉุกเฉินบอกให้ปั๊ม ปั๊มหัวใจอะนะเพราะเขายังไม่ได้ทำพวก ใบปฏิเสธการรักษาไว้อะไรเงี้ยเหมือนทำแล้วยังไม่เสร็จอะหรือว่าอยู่ระหว่างทางหรือว่าเคยทำที่ประเทศต้นทางก็ไม่รู้นะ นั่นแหละก็คือเราไม่มีเอกสาร ตรงนั้นก็เลยต้องปั๊มหัวใจรอซึ่ง ที่เราอ่ะไม่ค่อยได้มีโอกาสปั๊มหัวใจเท่าไหร่มันไม่มีอุปกรณ์มันไม่มีแบบ Ambu bag อะไรเงี้ยก็ได้แต่ปั๊ม ได้แต่ปั๊มปกติเราไม่ได้อยู่ในเวรนะนี่เขาเล่ามาว่าได้แต่ปั๊มปกติไป แล้วก็เพื่อนร่วมงานเราเสลอมากเลย เพื่อนร่วมงานที่ขึ้นไปกับเราเวรดึกอ่ะนางพูดว่าจะปั๊มทำไมไปเจอเสียชีวิตแล้วเฮ้ย การจะปั๊มหัวใจมันต้องเกิดขึ้นหลังจากที่คนไข้หัวใจหยุดเต้นไปแล้วไม่ใช่หัวใจเต้นอยู่แล้วไปปั๊มสวนเป็นไรอ่ะก็ถูกแล้วที่เราไปเจอหัวใจหยุดไม่หยุดเต้นแล้วก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าหยุดเต้นนานแค่ไหนเนอะปะอาจจะเพิ่งหยุดเต้นไปหนึ่งนาทีก็ได้เราก็สามารถปั๊มให้เขาขึ้นมาได้ถูกไหมอันนี้คือเพื่อนร่วมงานบอกไม่เข้าใจว่าจะปั๊มมาทำไมเออเออไม่เข้าใจว่าจะปั๊มทำไมในเมื่อไปเจอแล้วแบบหมดเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็พยายามอธิบายนางก็ไม่ฟังตะแบงอยู่งั้นอีคนเนี้ยตะแบงเก่งแล้ววันนั้นคนเดิมคนเนี้ยนะเราใส่สาย Foley cath ผู้สูงอายุใช่ไหมใส่สายสวนปัสสาวะ เอามือเข้ามาวนในเซตอยู่นั่นบอกว่าอย่าจับอย่าจับก็จับอยู่นั่นอยากจะกรี๊ดอยากจะไล่ออกไปที่อื่น ไม่เข้าใจอันนี้เขาเรียนจบผู้ช่วยหนึ่งปีมาด้วยนะ แล้วผู้ช่วยที่เนี่ยจับของในเซตสนั่นเจอหลายรอบแล้วประเภทจับของในเซตอะเราก็บอกว่าอย่าจับนะพยายามพูดกับเขาดีๆไม่อยากจะไปดูถูกเขาว่าเออเธอไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยพยายามบอกล่วงหน้าแบบไม่อยากแบบว่าพอเขามาจับแล้วก็บอกว่าเอออย่าเอามือมาจับอะไรเงี้ยไม่อยากจะพูดอย่างนั้นก็ก็บอกก่อนนะว่าในบริเวณนี้เธออย่าเอามือมาจับนะอะไรเงี้ยนะก็ทำท่าเข้าใจแล้วสุดท้ายก็เอามือมาจับ เราใส่ถุงมือ sterile แล้วใช่ไหมเราก็บอกให้นางเทเนี่ยเทที่จะเอาไว้ flushing ที่ไว้ทำความสะอาดอะปกติก็เทก็เอามือเทอย่างงี้ใช่ปะ นางเอามือจับถ้วยก่อนแล้วก็เทมึงจะจับถ้วยทำไมมึงก็เทไปสิ เล่าละขึ้นเรื่องนี้คือหลายรอบมากไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเจอบ่อยมาก อ่ะกลับมากลับมาเรื่องปั๊มหัวใจใช่ไหมอุปกรณ์ที่ตึกเรามันไม่ได้มี มันไม่ได้มีเอาไว้ปั๊มหัวใจ ก็แหละก็ปั๊มไปปั๊มไปอะไรไป แล้วก็สุดท้ายรถพยาบาลก็มารถพยาบาลก็มาแล้วก็นั่นแหละก็ช่วยไม่ได้ก็ขีด ขีดแล้วตอนนี้ทำยังไงต้องเรียกตำรวจเพราะว่ามันเป็นการตายผิดธรรมชาติใช่ปะอยู่ๆก็ตายอะไรเงี้ยอยู่ก็ขีด ก็ต้องเรียกตำรวจตำรวจมาแล้วตำรวจก็เหมือนปิดห้องอ่ะมีเทปปิดห้องเหมือนเป็นแบบ crime scene ด้วยนะแบบว่า เหมือนสถานที่เกิดเหตุอ่ะเราไปเห็นเทปปิดหน้าห้องเมื่อคืนเพราะว่าตอนที่เขามารับศพไปแล้วเราต้องทำความสะอาดห้องด้วยไง เออไปเห็น นี่ยังนึกเลยนะว่าแบบ เออถ้าเกิดเกิดในเวรดึกอะไรเงี้ยลำบากเลยเพราะเวรดึกกับคนน้อยแค่จะสลับกันปั๊มหัวใจก็คือ ไม่มีแล้วใช่ปะไม่มีคนแล้วใช่ปะ อันนี้เวรเช้าแล้วก็แบบเหมือนผู้ช่วยอ่ะเหมือนปั๊มไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นมีพยาบาลขึ้นสามคนแล้วมีผู้ช่วยอีกใช่ปะแล้วก็มีคนเล่าว่าเนี่ยโดนโทรเรียกลงมาช่วยพยาบาลนะโดนโทรเรียกลงมาช่วยงงมากว่าผู้ช่วยอยู่ตรงนั้นทำไมไม่ช่วยปั๊มแล้วเราไปตอนเย็นใช่ปะมันจะมีตำรวจสองแบบตำรวจธรรมดากับตำรวจ อาชญากรรมอะ Kripo ที่นี่เขาเรียก Kripo ตำรวจมาใช่ไหม เรื่องที่จะเล่าทั้งหมดเนี่ยจะเล่าเรื่องตำรวจว่าตำรวจมาเป็นตำรวจผู้หญิงเท่มากเลยอ่ะเป็นแบบฝรั่งแบบหุ่นดีๆใช่ไหมแล้วก็ใส่รองเท้าบูทไล่จากล่างขึ้นบนนะใส่รองเท้าบูทใส่เข็มขัดที่เป็นหนาๆแล้วก็มีแบบอะไรแบบเหน็บๆแบบเท่ๆอ่ะไม่รู้มีปืนหรือเปล่าแต่แบบว่าเป็นเหลี่ยมๆเป็นช่องๆแบบเท่อะ แล้วก็ อะไรนะแล้วก็ใส่เสื้อเป็นเสื้อกีฬารัดรูปสีดำก็คือดำทั้งชุดแล้วก็แบบเท่อะบอกไม่ถูกมันเท่จังวะ มันเท่นะ เออเขาก็มาแบบเออเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็ถามเขาว่าต้องเก็บศพไหมต้องทำความสะอาดศพไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีเพื่อนเวรบ่ายอ่ะมันบอกว่าต้องทำนี่ก็แปลกๆใช่ปะเพราะปกติอ่ะตายผิดธรรมชาติอ่ะเขาก็ต้องไปชันสูตรไปอะไรอีกเนาะปะเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเออนี่ก็เลยบอกว่า นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถามตำรวจก่อนตำรวจบอกไม่ต้องทำ ก็รอดไปเราดีใจด้วยแหละ ไม่ต้องทำก็ดี แต่ปกติถ้าเกิดแบบเสียชีวิตปกติก็ต้องเข้าไปแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าตัดจัดแจงให้มันเรียบร้อยใช่ไหมก็เหมือนเมื่อก่อนตอนอยู่ ไอ ซี ยู แหละก็ต้องทำ ผมเมื่อก่อนอยู่ ไอ ซี ยู แต่งหน้าช่ำ แต่งหน้าคนผู้เสียชีวิตช่ำ แต่ตำรวจเท่ว่ะเดี๋ยวหาภาพให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนมันเท่ มันเท่นะ เราไม่ค่อยเคยเจอเพราะปกติอ่ะ ก็ไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เนอะปะ เราสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตสามอย่าง หนึ่งคือเส้นเลือดสมอง แต่เส้นเลือดสมองก็ไม่น่าเร็วขนาดนั้นปะหมายถึงว่าครึ่งชั่วโมงก็จะแบบไปเลยหรออะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันก็เป็นได้หรือ สำลักอาหาร เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ากินแบบ กินข้าวเรียบเลยกินข้าวหมด ก็เป็นไปได้ที่จะสำลักอาหารใช่ไหม แต่เขาไม่มีญาติอ่ะ เราก็เลยเก็บของได้ไม่เยอะเมื่อคืนนะปกติเราต้องทำความสะอาดห้องใช่ปะฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย แต่เมื่อคืนเข้าไปก็แค่เก็บเตียงเพราะว่าที่เหลือมันยังเป็นของใช้ส่วนตัวเขาอยู่ก็เก็บไม่ได้ แล้วก็มีคนมารับศพเลยนะทำงานเร็วอยู่นะ แต่ชีวิตคนเรามันก็เท่านั้นน่ะเนาะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอเนี่ยอย่างเรื่องเนี้ยคือวันก่อนยังดีๆยังกินข้าวยังร้องหิวข้าวได้เรายังไปเอาข้าวมาให้กินเขายังกินได้อยู่อ่ะเออก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้นแต่ว่าตอนแรกๆที่เขามาคือดูแย่จริงเพราะตอนแรกเขาไม่กินข้าวเลยเป็นอาทิตย์แต่คนเราจะอยู่ได้ไงไม่กินข้าวเลยเป็นอาทิตย์นึกออกปะแต่ว่าช่วงหลังมาเขากินได้แล้วอะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะก็ขอให้เขาไปสู่สุคตินะเราก็เพิ่งเจอเขาไม่กี่ครั้งเพราะว่าปกติเขาจะปฏิเสธการช่วยเหลือตลอดอะไรเงี้ยมีตั้งแต่ที่ได้ล้มเนี่ยก็เพิ่งได้เจอกันได้พูดคุยกันเป็นครั้งแรกนะ